สมบัติพัสถานหรือคุณสมบัติ มีสมบัติส่วนตัวเองของทุกคนมีอยู่ชัดเจน นั่นก็คือ เราเกิดมามันมีชีวิตใช่ไหมแต่ของที่คู่กับชีวิตก็คือไม่มีชีวิต ฉะนั้นเราก็เกิดมาปุ๊บ เราต้องตายแน่นอน ตายแน่นะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องตายกันแน่ๆ ญาติโยมที่ฟังอยู่ก็ตายเหมือนกัน พระผู้พูดก็ตาย คนที่พูดก่อนเราเยอะแยะตายไปก็เยอะแยะ นี่ก็เป็นสมบัติ ของเราโดยตรงที่มันเป็นสมบัติติดตัวเรามานะ ติดตัวอยู่กับเรางั้นนะเมื่อเราตายนั่นแหละมันก็หมดไปมันก็เป็นวิบัติ ในช่วงนี้คนเราวิบัติกันเยอะเพราะมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน กายก็เลย สู้ไม่ไหวก็ตายกันไป พอมีสมบัติ ในตัวเรียบร้อยแล้ว ได้เอามาใช้แล้วจบลง ชีวิตก็หมดสิ้นลง ทุกสิ่งทุกอย่างของที่เรามีที่หามาไว้มันก็เป็นวิบัติไปหมดมันไม่ได้เป็นสมบัติหรอก มันเป็นอดีตไปอย่างอาตมาผู้พูดนี่ เป็นเจ้าคณะแขวงเป็นเจ้าอาวาส พอถึงเวลา วิบัติเข้ามา ชีวิตที่มันเป็นสมบัติมันก็หมดไป พอหมดไปมันก็เหลือแต่สักแต่ว่า เอ่ยถึงเป็นอดีตซะแล้วหมดสภาพไป ในเรื่องสมบัติเนี่ยมันก็คู่กันกับวิบัตินะ สมบัติคู่กับวิบัติในขณะที่เรามีกำลังแข็งแรงดีในขณะนี้เราเรียกว่าเรามีสมบัติมีชีวิตอยู่ แต่ว่า พอวิกฤตเข้ามาโรคภัยก็จะมาเบียดเบียนมันเริ่มจะวิบัติน้อยๆผลสุดท้ายมันทนไม่ไหวร่างกายแตกขาดดับลงไปก็วิบัติทันที แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดสมบัติของตัวเองก็คือความตายสมบัติของชีวิตเนี่ย มันมีแน่นอนทุกคนมีแน่นอน แล้วมันถึงเขาวิบัติเข้ามาเนี่ยมันต้องไงก็ห้ามไม่อยู่ ห้ามกันไม่อยู่รักษาไม่อยู่หรอก จะเยียวยามีหมอเทวดาระดับไหนก็ตามมันก็เอาไม่อยู่ ถึงเวลามันต้องจากกันไปได้เวลาต้องไปกันนั่นก็สมบัติ แต่สมบัติอันนั้น เราใช้ครั้งเดียวใช้แล้วก็ตาย แล้วก็ไม่ได้ใช้เลย นี่เป็นสมบัติของเราทุกคนจะพึงปฏิบัติได้ว่า ใช้ครั้งเดียวแล้วมันก็หายไปหมด